สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาช่วยกล้วยกันนะ เนื่องจากว่าเป็นดินใหม่นะครับ เพื่อนๆไม่เคยปลูกกล้วยมาก่อนเลยเนาะ ทีเนี้ยพอเขาตั้งต้นได้เพื่อนดูสิ ขึ้นเต็มเลยครับ ทีเนี้ยใบเขาก็จะคลุมอย่างนี้เลยครับ เนาะพอใบคลุมขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนเขาจะตายอะครับ บ้านเราเรียกอะไรตายพรายใช่ไหมครับ เหมือนเขาจะตายพรายนะ ถึงแม้จะเป็นกล้วยพันธุ์เกษตรที่เขาบอกว่าโอกาสตายพรายน้อยแล้วนะครับ ก็ยัง มีช้ำๆอยู่นะเพื่อนๆเนาะ ดังนั้นนะครับ เราก็จึงหนึ่งนะครับ มาตัดแต่งกล้วยอันเนี้ยสี่ต้นเนี้ย ต้องถูกเลือกออกสักสองต้นแล้วนะครับเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ขยับ เนื่องจากว่านอกจากตัดเพื่อให้แสงแดดส่องถึงข้างล่าง แล้วก็ลดโอกาสเกิดโรคแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีพวกแมลงมาอยู่ด้วยคือพวกแตนเพื่อนๆ ตัดไปก็ต้องหลบไปนะครับ วันนี้ไม่โดนต่อยครับ <laughs> นะครับ ก็บินหึ่งๆกอนั้นนะบินเต็มไปหมดเลยครับ เนาะก็เข้าไปลุยตัดสักพักเห็นตัวเขาบินแล้วก็หนีออกมานะครับ นี่นะครับ ตัดแต่ง ตรงต้นกล้วยนี่เพื่อนๆ ที่บอกเพื่อนๆว่ามันจะตายเห็นไหมครับ ใบก็จะเหลืองเข้าเหลืองเข้า นี่ครับเหมือนจะตายนะดังนั้นเราก็ต้องตัดทรงต้นช่วยนะครับ ในเทคนิคนึงนะครับ ที่ เราใช้ในบ้านพันไม้พอเพียงเนาะ ก็ดูมาจากคลิป YouTube นะครับ ที่พี่น้องเราไปทำเกษตรที่อิสราเอลเนี่ยนะครับ ก็คือการตัด แต่งหวีกล้วยนะครับ ก็ตัดครึ่งนึงเนี่ยนะครับเพื่อน ปั๊บนี่นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเขาบอกว่าจะทำให้ จำกัดขนาดของจำนวนหวีนะครับ แล้วก็ ทำให้ อาหารมาเลี้ยงลูกได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ยาวไปเรื่อยนะครับ ปลียาวไปเรื่อยเนี่ย จะทำให้ลูกเขาไม่สมบูรณ์เนาะ เราก็ทดลองใช้ดูนะครับเนื่องแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ ในรูปแบบที่กำลังแตกอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่เราคือมันสุดแล้วเราก็ตัดครึ่งไว้นะครับ เหตุผลที่สองของการตัดอย่างนี้นะครับ ผมเคยตัดปลีอย่างนี้แล้ว ดึงออกมาทั้งปลีนะครับ ปรากฏว่า อ่ามันจะเน่าจากปลายเนี่ยครับ ขึ้นมาบางทีก็กินหวีกล้วยก็มีนะครับเนาะเราเลือกวิธีตัดอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นแผลเป็นนะครับ ที่ลามขึ้นมาสู่หวีกล้วยด้วยนะครับ เนาะเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ <coughs> พอตัดเสร็จเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ระหว่างทางเราเนี่ย ก็เป็นอินทรีย์วัตถุบนคันดินนะครับ นี่คือ กล้วยเล็บมือนางนะครับ นี่ดูนะครับ ใบจะคล้ำๆแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่คือเราตัดปลีนะครับ พอตัดปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ หวีเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนาะแล้วเขาจะสุดเลย พอสุดปั๊บเห็นไหมครับ แผลจะไม่ลามขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยคือประโยชน์ของการตัดครึ่งหวีกล้วยปลีกล้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเกี่ยวข้าวแล้วแหละเพื่อนๆเห็นไหมข้าวเหลืองๆเนี่ยนะครับ พอข้าวเหลืองเกี่ยวเสร็จปั๊บนะครับ ข้าวบนนี้เนาะก็จะเกี่ยวไปใส่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็จะจัดการหญ้าแล้วแหละนะครับคันนาเราก็จะสะอาดกว่านี้แล้วเนาะเนื่องจากว่าฝนก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ต่อให้ตกตอนนี้เนี่ยมันมีรากพืชนะครับ ที่ยึดหน้าดินเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะทำความสะอาดคันดินได้ด้วยเนาะทีนี้การแต่งกล้วยนะครับ หรือการจัดการคันดินก็จะสวยงามขึ้นกว่านี้เนาะอันนี้เพื่อนๆจะเห็นรกๆนะครับ นี่คือความตั้งใจอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับการไม่มีเวลาของเราเนาะ ที่ไม่ได้มีเวลามานั่งอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ นี่ครับเนี่ย ต้องมา ถ้ามีเวลานะครับ เราก็ต้องเอาเขาออกเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ นี่นะครับ เป็นวัชพืชเนาะ ยืนต้นนะครับที่ ไม่ต้องการแล้วเม็ดของเขาเนี่ยนะครับพอเราสีข้าวเกี่ยวข้าวไปเนี่ยเม็ดเขาก็จะไปอยู่กับรวงข้าวเราได้ด้วย จะเป็นสิ่งปนเปื้อนในข้าวนะครับ อย่างนี้เนี่ยกำลังให้ยอดถ้าเรามีเวลานะครับ เราก็เดินตัดไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้ก็จะได้นะครับ นี่คือเหตุผลของการไม่มีเวลาเนาะนอกจากการปล่อยให้เพื่อประโยชน์ของการคลุมผิวดินแล้วนะครับ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะมาเยี่ยมเยียน คันดินสวนการจัดการคันดินสวนของเราตอนเย็นนะครับ วันนี้ยังไงก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ